สวัสดีชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปชาวราศีมังกรนะ ก็มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมังกร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังที่จะได้รับอะไร ใกล้ที่จะ สิ้นเดือนแล้วนะคะ ชาวราศีมังกร ขอพลังงานชาวราศีมังกรทุกๆท่านเลย อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ชาวราศีมังกร พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง คุณรอคอยอะไร ชาวราศีมังกร มาค่ะ ใบแรกเลย Seven of Cups คุณรอคอยความฝันของคุณน่ะนะคะ เขาเรียกว่า สิ่งที่นี่คือ energy บางอย่างในตัวตนของคุณ ซึ่งคุณมีความฝันนะ คุณมีเสน่ห์ คุณมีความสวยงาม คุณใช้อารมณ์ความรู้สึกของคุณ imagine จินตนาการนะคะ ความฝันบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในตัวเอง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะ มันทำให้ ทำให้เติมความฝันในตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นบางสิ่งบางอย่าง แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะมันจะทำยังไงดี เหมือนอารมณ์บางสิ่งบางอย่าง มันกำลัง มันกำลังฉุดรั้งให้คุณไม่ตัดสินใจ แต่บางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เชื่อมั่นในตัวเองนะ ว่าแบบความฝันของเรา สิ่งที่เราอยากที่จะทำ สิ่งที่เราอยากที่จะเริ่ม มันกำลังจะเป็นจริงนะ แต่มันอาจจะมีบางสิ่งที่ตัดสินใจไม่ได้ หรือว่าลังเล เชื่อในอารมณ์ความรู้สึกความฝัน ความฝันแรงบันดาลใจพลังใจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามั่นใจในสิ่งสิ่งนั้นมากขึ้น อยากที่จะไปต่อให้ได้ มีพลังทำงานในทุกๆวัน มีความฝันอยากทำนู่นทำนี่ อยากที่จะเติมเต็มชีวิตของตัวเองอย่างมากมาย มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อย สำหรับการกลั่นกรอง หรือสำหรับการที่จะแบบ มั่นใจจริงๆ แต่ต้องมันต้องค่อยๆที่จะลงมือทำ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆที่จะเรียนรู้ซึมซับกับตัวเองมากขึ้น อาจจะมีบางสิ่งที่เหนื่อยล้า มีความกังวลอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึกอะไรภายในใจ แต่ขอให้เชื่อมั่นในความฝันในสิ่งที่คุณ ในสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ ชาวราศีมังกร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณจะได้รับคืออะไร มังกร Page of Cups เป็นในเรื่องของพลังงานแห่งอารมณ์ความรู้สึกจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของดินนะคะ Page of Cups Page of Pentacles ใช้ บางอย่างในตัวเอง เพราะว่าสิ่งที่คุณมองคืออารมณ์ แล้วก็หลักการความเป็นจริง คุณกำลังที่จะมองหาความฝันของคุณ คุณกำลังได้รับโอกาสนะคะ ใน เป็นโอกาสที่จะทำเงิน ทำงานให้กับคุณ นี่คือเหรียญแห่งการเงิน สิ่งที่คุณอาจจะ ฉุดรั้งตัวเราเองอยู่ มันอาจจะเป็น สิ่งที่เราแบบกล้าๆกลัวๆก็ได้ สิ่งที่เราลังเลก็ได้ คือเรามีความฝันต่างๆนานามากมาย แต่ถ้า คุณกำลังวิ่งตามหา คุณกำลังทำ คุณกำลังใช้ ความสุขของตัวเองเพื่อที่จะสร้างสิ่งนั้น ใช้เป้าหมายของตัวคุณเองที่จะทำสิ่งนั้น มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้โอกาส ที่จะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามา คุณกำลังได้จับต้องความฝันของคุณจริงๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเกณฑ์ที่คุณจะได้สร้างความฝันของคุณในเรื่องของการเงิน มีเงินมากขึ้น ใช้หนี้ใช้สินมากขึ้น มีโอกาสในเรื่องของการงานมากขึ้น ได้งานใหม่ ได้สิ่งใหม่ๆ อยากเข้าไปท้าทายสิ่งใหม่ๆ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า คุณกำลัง กุม ชัยชนะในชีวิตของคุณอยู่ คุณกำลังกุมความฝันของคุณอยู่ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงให้ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ และคุณอยากที่จะทำให้มันสำเร็จ คุณกำลังรอจังหวะเวลานั้นอยู่ คุณกำลังมั่นใจและตั้งมั่นมากๆว่าคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะด้วยพลังใจและแรงบันดาลใจของคุณ อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ อยากที่จะมีความฝันไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง คุณกำลังทำ และคุณจะต้องมองหาสิ่งใหม่ให้กับตัวเองด้วย คุณกำลังรอ และคุณกำลังทำในทุกๆวันไปด้วย ทำไปด้วย สร้างไปด้วยแล้วก็สร้างความสุขในตัวเองด้วยเช่นกัน คือมันมีบางอย่างที่ คุณอดทนนะคะ The Hangman คุณอดทนรอจังหวะช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณ คุณอดทนที่จะ ใช้ความพยายามในตัวเองเสาะแสวงหา Seven of Pentacles Nine of Wands เสาะแสวงหาความ ความสุขในชีวิต เสาะแสวงหาความมั่งคั่ง คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะคืออะไร แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างคุณ อาจจะชิลๆสบายๆนะคะ รู้ละว่าจะต้องทำยังไงในชีวิต รู้แล้วว่าจะต้องอ่าได้อะไรมาในชีวิต แต่ถ้าคุณยังไม่รู้ คุณรู้สึกว่าคุณลังเล คุณยังไม่รู้ คุณจะได้รู้ The Hermit เพราะว่าบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณค้นหา สิ่งที่คุณภาคเพียรเพียรพยายาม ที่จะสร้างเงินขึ้นมา ที่จะปลดหนี้ปลดสิน เพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จในชีวิต คุณกำลังเดินหน้าสู่การเติบโต เพราะว่า Knight of Wands เกิดขึ้น คุณกำลังก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ถ้าคุณรู้สึกหมดไฟในตัวเอง รู้สึกเบื่อกับตัวเอง รู้สึกยังตามหาอะไรไม่เจอ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะตามหาสิ่งนั้นเจอ คุณเท่านั้นที่จะเป็นคนเดียวที่จะปลุกจิตวิญญาณของคุณตื่นขึ้นมา หรืออาจจะมีสถานการณ์เหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตของตัวตนของคุณ อาจจะมีสถานการณ์บางอย่าง หรือหรือว่าใครบางคนที่เข้ามาเป็นจุดเปลี่ยนในการตระหนักถึงบางสิ่งในชีวิตที่สำคัญ หรืออาจจะมีบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเสาะแสวงหาบางอย่างในตัวเอง และทำให้คุณรู้สึกเปลี่ยนตัวเอง กระตุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างจากจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็ความสามารถและก็พรสวรรค์พรแสวงที่คุณมี จะทำให้คุณได้สร้างเงินและก็สร้างงาน สร้างความสำเร็จในชีวิตของคุณ นี่คือไฟแห่งความสำเร็จ กำลังมีสิ่งที่ท้าทายเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ หรือว่าโอกาสในการทำงาน โอกาสในการทำเงิน โอกาสในการที่ประสบความสำเร็จ คุณกำลังรอโอกาสนั้น แล้วคุณทำมันไปด้วย คุณทำมันไปด้วย คุณกำลังที่จะได้เก็บเกี่ยวความความเป็นจริงในชีวิต คุณกำลังได้เก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่เคยลอง หรือว่าไม่เคยทำ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัว เมื่อเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งของชีวิตอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าพอได้หันกลับไป คุณอาจจะรู้สึก อ๋อ นี่เหรอ สิ่งที่ฉันรู้สึกว่าไม่เคยผ่านแต่มันเคยแต่ว่ามันผ่านมาแล้ว The Sun จริงๆด้วย คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จในชีวิต คุณกำลังได้ถูกเซอร์ไพรส์กับบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่คาดคิดคาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะคะ ที่กำลังที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะงาน แล้วก็เงิน แล้วก็ความสำเร็จในหลายด้านที่คุณต้องการ เพราะว่าคุณมีความฝัน เห็นไหมคะ คุณอยากทำนู่นทำนี่มากมายเลย ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดมาจากสิ่งที่คุณมีแรงผลักดันในตัวเองมากๆเลย คุณท้าทายตัวเอง คุณ challenge ตัวเองมากๆ คุณอยากที่จะไปต่อให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การเรียนต่อ การอดใจรอ การสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง การค้นหาตามหาความฝัน แล้วก็ความจริงบางอย่างในชีวิตที่กำลังที่จะทำให้คุณได้ไปสู่ความสำเร็จอีกแบบหนึ่ง ไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่ง นี่คือ The Sun Major Arcana ที่กำลังยืนยันและบอกคุณว่า อยู่ๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์บางอย่างเกิดขึ้นกับคุณโดยไม่ทันได้ตั้งตัว การติดต่อ การได้รับตำแหน่ง การได้เอ่อเหมือนกับว่าบางอย่างที่คุณคุณฝันไว้อะค่ะ มันเกินที่มันเกินฝัน มันเกินที่จะแบบที่จะคิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แหละ แต่มันมากกว่านั้น มันเซอร์ไพรส์มากกว่านั้น มันประหลาดใจ มันตกใจ มันช็อกมากกว่านั้น คือมันตื่นเต้น มันเป็นพลังแห่งไฟทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหมดไฟ หรือว่าคุณกำลังที่จะท้อละนะคะ เหนื่อยละ ไม่ได้นะคะ ฮึบพลังของตัวคุณขึ้นมา เพราะว่าชีวิตคือการเริ่มต้น The Sun คือการกำเนิดเกิดใหม่ของชีวิตใหม่ เริ่มต้นกับเริ่มต้นในทุกๆวันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นในทุกๆวินาทีด้วย สวยงามมากๆ ประสบความสำเร็จชื่อเสียงหน้าที่การงานแล้วก็การเติบโต ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แต่บอกได้เลยค่ะว่าเรื่องราวไม่น่าเชื่อกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เตรียมรับมือกับสิ่งที่คุณรอคอย แล้วก็วางแผน หนึ่ง สอง สาม สี่ ในชีวิตให้ดี มันจะมีการจบบางอย่างเริ่มต้นใหม่ มันจะมีบางอย่างที่ทำแบบเดิมๆไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันจะมีหนทางใหม่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่า The Sun ยิ่งใหญ่มากๆ Three of Cups ความสุขในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การเฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขค่ะ นี่คือสิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการ หน้าที่การงานการเติบโต หรือว่าเฉลิมฉลองความสุข ความทั้งสุขภาพการงาน สุขภาพการงาน แล้วก็การเงิน หรือว่าความสำเร็จ เฉลิมฉลองความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น อยู่ๆคุณก็ได้รับความสำเร็จแบบนั้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้เช่นกัน ข่าวดีมากๆ ความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่สวยงามมากๆเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นออกเดทครั้งใหม่ พบเจอพบรักกับใครบางคนที่รู้สึกไม่คาดคิด หรือว่าอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกจดจ่อมุ่งมั่นมากๆ มันทำให้คุณรู้สึกปลื้มปริ่มนะคะ จนน้ำตาไหลเลยทีเดียวกับความสำเร็จที่มันได้มา เพราะว่ามันหายเหนื่อยจริงๆ มันหายเหนื่อยจริงๆ King of Wands คุณกำลังสู้ คุณกำลังลุยกับตัวเองมากๆ คุณกำลังได้ความสำเร็จจากความมั่นใจในตัวตนของคุณ King of Wands จงมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง ความเก่งความสามารถของคุณจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ ตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะนี่คือ Divine Masculine The Sun ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆ และความรักก็เหมือนกัน ด้านหลังเป็น Two of Cups พลังงานแห่งความรักความผูกพัน ใครบางคนจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว การตกหลุมรักรักแรกพบพบเจอกับเนื้อคู่แท้ของคุณกำลังจะเข้ามาหาคุณ สวยงามมากๆ เรื่องราวไม่คาดคิดของความโรแมนติกจะเกิดขึ้นกับคุณ Perfect Timing สวยงามมากๆค่ะ ไม่ต้องสับอะไรเลย นี่คือเรื่องราวไม่น่าเชื่อของความสำเร็จในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งความรัก แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานชีวิตที่เซอร์ไพรส์มากๆจะเข้ามาหาคุณอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมชาวราศีมังกรปังมากๆเลยนะคะ นี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากๆจะเกิดขึ้นกับคุณ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ